เป็น fact ที่ทุกคนเห็นเหมือนกันเพราะมันเป็นปัญหาของหลาย
เรื่อง ทุกคนเห็นไหม
ๆ ทีมในบ้านเรา
อืม
ปวดกระบาลเลยคำถามนี้ปวดกระบาลพี่ก็มีทางออกไว้แล้วว่าทุกอย่างหลังบ้านได้แต่หน้าบ้าน
นะ
ต้องพี่คนเดียวจบ
อืม
อืม
สโมสรคือองค์กรคือบริษัทไม่ทำตามนโยบายของเจ้าของบริษัทคุณก็ออกไปตั้งบริษัทเอง อันนี้พูดตรงๆพี่พูดได้อันนี้พี่เคาะจากที่เห็นภาพจากภาพที่เห็นพี่บอกก่อนเลยว่า
จ้ะ
ถ้าพี่เป็นโค้ชถ้าพี่ทำงาน
อืม
ภาคสนาม คือพี่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งหลังบ้านไม่ว่ากัน
อ่า แล้วแต่
อ่
โอ
ไม่
า
เค
ว่ากันไม่ว่ากันต้องให้เกียรติพี่เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
หลังบ้านประธานจะมีการพูดคุยกันเอ้ยธงเราปรับอย่างงู้นเดี๋ยวปรึกษากันทุกอย่างหลังบ้านได้ จบ
อืม
อืม
แต่หน้าบ้าน ต้องพี่คนเดียว
เออ
เพราะนั่นมันคือภาพลักษณ์ของสโมสรมันคือสิ่งที่ทุกคนจะมุ่งตรงไปที่พี่คนเดียว
อืมอืม
ผิดถูกพี่รับผิดชอบ
เออ
มันก็จะไม่ได้มีข้ออ้างว่าไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังสมมติ
เออ ใช่ใช่
ลูกเนี้ยกำลังเลี้ยงมาไอ้โค้ชอีกคนยืนข้างบอกเปิดอีกคนตะโกนบอกยิง
เออ
นักเตะแม่งเตะออกหลังไปเลยจบจบ
เด็กแม่งจะฟังใครวะ
กู เออกูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันมึงจะให้กูทำไงแน่
มันจะฟังใคร
อ่า
เออใช่ไหม
ดังนั้นอันเนี้ย เด็กมันสับสนไม่รู้จะฟังใคร
อืมอืมโอ้แต่มุมนี้พี่ธง
เพราะการตะโกนออกมาแต่ละครั้งในช่วง
เออเออ
ในช่วงฉุกเฉินน่ะ ตะโกนไม่เหมือนกันหรอกเพราะการพิจารณาเคสไม่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า
เพราะสุดท้ายเนี่ย พี่บอกกับเด็กๆว่ากับสตาฟว่าเอ้ย พี่ขอแล้วกันนะถ้ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่เร่งด่วนจนสุดๆอ่ะเดินมากระซิบกันเว้ย
อืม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  เออจริง
พี่ธงมันเกิดผิดพลาดตรงนี้พี่ธงเอายังไง ก็โอเค
เออจริงจริงจริง
ก็ปรึกษากันถ้าไม่อนุญาตมันต้องเป็นแบบนั้นแล้วมันควรเป็นแบบนั้นทั่วโลกทั่วโลก
เออ อืมอืม
ครับ
เจอร์เก้นคล็อปยืนมีใครพุ่งมากระตะโกนกับเจนคล็อปไหมไม่มีมันมีอยู่ทีมเดียวในโลกอะที่ทำอะก็มีโซชากับโรนัลโดนั่นแหละ
อ่า
<laughs> คุณต้องถอนนะคุณธงคุณธงคุณ
ซึ่งแบบนั้นมันโอเคไหม
อัน
ต้องถอนนะ
ฮะ
นี้คุณต้องถอนนะครับ
คุณพาดพิงนะ
ไปพาดพิงทีมระดับโลก
คุณพาดพิง
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ไม่ได้
คุณต้องถอนนะฮะคุณธง
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs>
คุณ
ขอโทษขอโทษขอโทษถอนถอนถอน
โอ้โหท่านประธานนะคุณธงชัยฮะจากนครปฐมฮะพาดพิงฮะ
โอ้โหตายแล้ว
ถอนถอนอ่ะ
อันนี้ชัดเจนนะเห็นภาพนะเคลียร์นะ
อันนี้ชัดเจนและเป็นเรื่องจริงเป็นแฟกต์ที่
เป็นเรื่อง ทุกคนเห็นเหมือนกัน
ทุกคนเห็นเหมือนกันเพราะภาพในถ่ายทอดสดมันมีไม่ใช่เป็นแค่เกมเดียว
ทุกคนเห็นเหมือนกัน เออเออ
มันมีหลายเกมนะครับก็เอาเป็นว่าสิ่งที่พี่ธงพูดเนี่ยมันเป็นปัญหาของหลายๆทีมในบ้านเรา
อืมอืม
กับวงการฟุตบอลไทยพูดได้เลย
พูดได้พูดได้พูดได้
ใครสามารถก้าวข้ามไปได้คุณก็จะ
ก็รอด
ค้นพบ
ก็รอด
ความยั่งยืนที่แท้จริงนะไม่ใช่หมายความว่าไปทำในเวที่ปล่อยให้โค้ชทำงานเต็มที่แล้วจะมีความสุขไม่ใช่หรอก
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้หรอก
ฟุตบอลระดับโลกอย่างที่กลับมาเรื่องเดิมอ่ะปีศาจแดงเรายังมีปัญหาเลยเป็นทีมระดับโลกไปแล้วต้องล้มต้องลุกให้เร็ว
อืม อืม อืม
ยังมีปัญหาอย่างนี้แต่เนี่ยของบอลไทย
อืม
วันนี้หลายๆทีมเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วว่าต้องวางโครงสร้างวางระบบยังไงคืออันนี้ชัดเจนว่าพี่ธงไม่ยอมเสียตัวตนในการเป็นโค้ชนะ
เออ เออ
ใช่
คือ คือเพราะว่ามันสำคัญมากอย่างเช่นนะอันนี้ผมถามให้โจทย์ต่อเนี่ยเหมือนเราจี้พี่ธงแทนแล้ว
เชิญเชิญ
สมมุติ ซ้อม ขึ้นเกมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ส่งมาอยากให้คนนู้นคนนี้ลงอ่ะคุยกับผู้บริหารแลกเปลี่ยนกันซึ่งเป็นนโยบายของโค้ชแล้วก็ต้องทำงานผู้บริหารด้วยถูกไหมล่ะเพราะเกมไม่เริ่ม
อืม อ่า อืม
ครับ
พี่จะชี้แจงกับเด็กไงว่าถ้ามีการขอเปลี่ยนแปลงตัวแล้วเด็กที่พี่ซ้อมอยู่เนี่ยมันคนละชุดกันเปลี่ยนนิดหน่อยสองสามคนเงี้ยพี่ทำไงให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยสุดสัปดาห์นี้เรายังต้องสู้ต้องเล่นอยู่อย่าให้มันเกิดความรู้สึกว่าโอ้ซ้อมไปก็อยู่ดีก็มาเปลี่ยนกันหน้างานเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ย
อืม ไม่ได้เล่นอืม
ปวดกระบาลเลยคำถามเนี้ยปวดกระบาล
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่ถามในเรื่องจริงทั้งนั้น
และไม่ฟัง อาเจพี่ก็ มีทางออกไว้แล้วว่าถ้าวันหนึ่ง พี่คิดพี่พูดกันมาหลายปีแล้ว ถ้าวันหนึ่งพี่ต้องมีโอกาสไปร่วมงานกับผู้บริหารที่ ต้องการมีส่วนร่วมกับการจัดตัว
อ่าเป็นสไตล์นี้
11 ตัวแรก
ใช่ใช่อัน
สไตล์การทำงานเป็น
พี่รับได้
นี้ไม่ผิดแปลกใช่ต้องคุยกัน
แบบนี้ อืมอืมอืม
ไม่ผิดแปลกพี่รับได้พี่โอเคแต่พี่จะบอกเขาเลยว่า
อืม
พี่ครับ11 ตัวแรกสัปดาห์นี้พี่อยากได้ใครเล่น
อ๋อ
ขอผมต้นสัปดาห์เลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ขอผมต้นสัปดาห์เลย ขอผมต้นสัปดาห์เลยแล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปปรับกลยุทธ์แทคติกทั้งสัปดาห์
เออเออ เออ
ผิดยังไงละไงเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม
อืมอืมอืม
ขอแบบนี้ได้ไหม ไม่มีการมาเปลี่ยนตัวในช่วง
หน้างานเออหน้างาน
ก่อนแข่งหนึ่งวัน เพราะผล
อ่า
ไม่เอา
มันจะมีผลกระทบกับฟอร์มการเล่นและ ผลประกอบการของสโมสรพี่จะคุยแบบนี้
เออ
อันนี้ชัดเจนขออนุญาตไม่รู้ตอบยากหรือเปล่าสมมติผมเป็นประธานสโมสรเนี่ย
อ่า
ระหว่างเกมอาจจะมีคุยกันสมมติก็อาจจะโทรมาเขาก็ทงผม
เอาเบอร์สองออกเอาเบอร์15ลงให้หน่อย
อยากให้ตัวน้องตัวนี้ลง แต่ว่าตามแท็กติกอ่ะคนทำงานหน้างานเดี๋ยวก็ธงรู้ว่าเฮ้ยมันจะส่งผลเสียต่อทีมยังไงในมุมของเขา
เออเออ ทำไง
โดยที่พี่บอกใครไม่ได้พี่ทำยังไงเอาแล้ว
ตรงๆนะเจ
<laughs>
เออ
พี่จะประเมินสถานการณ์หน้างานนะตอนนั้น
ครับ
อ่า
ว่าไอ้คนที่เขาให้เปลี่ยนเนี่ย มันโอเคไหม
อืม
อ่า
สมมติมันมีอยู่สองคนมันมีอยู่สองคนสองคนที่พี่อยากจะให้เปลี่ยนและอีกคนหนึ่งที่เขามาให้เปลี่ยนเนี่ย มันต่างกันมากนะ พี่ไม่โอเค
อ่า
ซึ่งณตอนนั้นเราก็ยืนตัวเราก่อน
ยืนอันนี้ยืนการตัดสินใจของตัวเองอ่า
แล้วจบเกมค่อยไปคุยกันถูกไหม
ใช่ไม่โอเคแต่ถ้ามันใกล้เคียง
อืม
มันก็ต้องอารมณ์รวยกันได้
อืม
ใกล้เคียงกันได้
อันนี้นี่วิธีการทำงานที่แบบสไตล์บ้านเรานะอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะหลายคนเข้าใจตรงกันนะ
ใช่ใช่ใช่คือเอางี้แล้วที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าโค้ชในมืออาชีพหรือว่าประธานอะไรไม่มืออาชีพนะ
อืม
สุดท้ายอ่ะมัน policy ของแต่ละที่อ่ะก็ที่ผมบอกแหละ
นโยบายนโยบาย
นโยบายมันออกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
เมื่อไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวเขาก็จะหาจุดเปลี่ยนไปหาจุดที่ดีกว่าเองแต่วันเนี้ยในเมื่อบ้านเรามันโตกันแบบเนี้ย
เออเออ
มันเลยกลายเป็นมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้น
เออ
ซึ่ง เราไม่ได้บอกหรอกว่ามันผิดหรือถูกเพราะ
อืม
วิธีการแบบนี้ผมจะบอกให้เลยว่าพี่ธงก็รู้ดีเราประสบความสำเร็จจากการเป็นแชมป์ไทยลีกกันมาเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่โมเดลนี้ทั้งนั้นครับ
อื
โมเดล
ม
ครับ
นี้เกิดทั้งนั้นแล้วเพิ่งจะมาเปลี่ยนช่วงหลังๆเนี่ยเพิ่งจะมาก้าวข้ามก็คือเริ่มแล้ว เอาโค้ชมาปุ๊บคุณจะเอาทีมงานมากี่คน
อืม
คุณเอามา
เออ
แต่คุณต้อง ให้ผมตรวจสอบคุณ
เออ
ทำไมคุณไม่เล่นแบบนี้ทำไมคุณเป็นแบบนี้ก็คุยกัน
อ่าอ่า อืมอืม
ถกเถียงกันในองค์ประชุมแต่ในสนามเนี่ยโค้ชอย่างที่พี่ธงบอกเลยรับหน้าที่ทำงานในเกม
อ่าหน้างานหน้างาน
ตัดสินใจเองทั้งหมดใช่
หน้างาน
โค้ชต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะ ถูกหน้างานภาพหน้างานใช่แต่หลังบ้าน
อืม
ถ้า มีผู้บริหารมาส่วนเกี่ยวข้องด้วยพี่โอเค
อ่าอันนี้ชัดเจน
เห็นไหม
ว่าพี่โอเค
อันนี้ชัดเจน
นี่ชัดเจนนี่ชัดเจน
ชัดเจน
เรื่องนี้เคลียร์
มันโค้ชจะมายืนหัวชนฝาว่าไม่ได้ผมคือต้องแบบ ต้องคน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
เดียวเพราะผม ไม่ได้
เออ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 
คุณต้องหาวิธีการคุยกับผู้บริหาร หรือ ก่อนเริ่มงานคุณไม่ได้ตกลงกันเหรอ
เออ
นี่ไง
ว่ายังไง
จริง ว่าตกลงการเข้ามาทำงานครั้งเนี้ย
เพราะ ใช่
ฉันจะเป็นยังไงเธอจะเป็นยังไงและเรารวมกันจะ
ถูก
ใช่
เป็นยังไงถูกไหมเออเออ
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
มันเหมือนกันที่ตกลงกับเด็กกับตกลงกับผู้บริหารเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าโค้ชหลายคนเนี่ยเจอแบบนี้ผู้บริหารก็อันนี้ก็เล่าสู่ให้ฟังเหมือนกันนะเขาบอกผมว่าอ้าวแล้วพูดพี่ธงเลยแล้วทำไมตอนเซ็นสัญญาครั้งแรก
อืม อืม
ผมถามก่อนเซ็นแล้วว่าทำอย่างนี้ได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหม
เออคุณบอกได้
คุณบอกคุณโอเค
เออ
แต่พอทำแล้วคุณไม่โอเค
นี่ไงนี่ไงก็โค้ชยอมไง
เออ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 
แต่ถ้ายอมแล้วคุณก็ต้องรับ
เออใช่
ในสิ่งที่คุณยอมเพราะพอคุณยอมแล้วนั่นหมายความว่าคุณโอเคกับวิธีการแบบนี้ซึ่งวิธีการแบบนี้มันดีอยู่แล้วที่บริหารมาร่วมด้วยอ่ะเพราะสุดท้ายถ้ามันผิดเขาก็ต้องรู้สึกว่าเออก็กูก็จัดตัวด้วยก็ผิดร่วมกัน
จ้ะ อืม เออ กูด้วยเว้ย เออกูด้วยเออเออ
ก็จะได้ไม่โดนคนเดียวอันนี้คือเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่หน้างานขอ
อืม อ่า
ใช่
โอเค
ถ้าจะเปลี่ยนตัว
แล้วก็
ขอกระซิบกระซิบ
หน้าฉากก็คือโค้ชก็รับไปเพราะว่าใช่ไหมล่ะก็
<laughs> เออ อ่า
คนทำงานหน้างานตรงนั้นเห็นว่าคุมไม่ดีแพ้ก็ต้อง
ครับ
ก็รับผิดชอบไป
โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนฟุตบอลเป็นธรรมดา
แต่ว่าเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันเองอีกทีหนึ่งก็ค่อยว่ากันไป
ครับ ครับดังนั้นโค้ชรุ่นใหม่ที่ฟังพี่นะจะยึดมั่นคติว่าไม่ได้โค้ชต้อง100%ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ คุณไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์คือผู้บริหาร
<laughs>
เนี่ยชัดเจนอันนี้เราไม่ได้คุย
เออ
ถูก
กันเพื่อให้ยอมรับนะแต่จะบอกว่าถ้าคุณบอกว่าประเทศไทยมืออาชีพผมก็จะบอกว่าฟุตบอลนอก
อ่าแต่ว่า
ก็มีเหตุการณ์แบบนี้แต่คุณไม่เคยเห็น
มี
คุณรู้ได้ยังไงเขาไม่คุยกันหลังบ้านอย่าไปโลกสวยว่าแบบ
เพราะ
อืม
คุณต้อง100%น่ะคือ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่การตกลงของคุณน่ะถ้าคุณตกลงแล้วเขาบอกว่าอ่ะคุณเอาไปเลย100%อ่ะอันนั้นคุณเฮียบได้
อืม
สิ่งที่พี่ธงพูดวันนี้เราทำให้หลายคนอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่งแต่ผมจะบอกไปเลยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย ที่พี่ธงพูดเมื่อกี้เนี่ยโค้ชก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของสโมสรถ้าตีสโมสรเป็นบริษัท
อืม
ก็คนจ้างงานคุณก็คือเจ้านายคุณล่ะ
ถูก
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าคุณจะหาจุดกึ่งกลางที่ทำให้คุณทำงานแล้วไม่สูญเสียตัวตนได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งกลับไปสู่จุด
อันนั้น
ใช่
เดิมคือวันแรกที่คุณคุยกัน
เออ
คุณต้องคุยให้เคลียร์
ถูก สโมสร คือองค์กร คือบริษัท
เออ
คุณคือพนักงานระดับหัวหน้า แต่ก็ยังมีเจ้าของบริษัท
อ่า
ถ้าคุณจะทำตามอำเภอใจคุณไม่ทำตามนโยบายของเจ้าของบริษัท คุณก็ออกไปตั้งบริษัทเอง
เออ
จบ
อืม
อันนี้ชัด
ออกไปตั้งบริษัทเอง
ชัด
อันนี้ชัด
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดด้วยนะว่าชื่อบริษัทอะไรนะ
นะครับ
เข้าใจ
อันนี้เราต้องบอกแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนี่พูดทั่วไปกันดำมาอีกแล้ว
ใช่
อยากพูดให้เข้าใจแบบชัดเจนแล้วก็ไม่กระทบกับบุคคลใดทั้งสิ้น
อ่า เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
Zense Football.